สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส.คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจรอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี ข่าวแรกวันนี้เรามาเริ่มกันที่กรมสบส.ร่วมภาคีจัดทีมกวาดล้างเอเจนซี่นำเข้าหมอนอกมาให้คำปรึกษาความงามและศัลยกรรมกรมสนับสนุนบริการสุขภาพร่วมภาคีเครือข่ายจัดทีมกวาดล้างแพทย์และสถานพยาบาลเอกชน ตั้งตัวเป็นเอเจนซี่นำเข้าแพทย์ต่างชาติมาให้คำปรึกษาความงามแก่ประชาชนจนเกิดความเสียหาย ชี้ผิดทั้งกฎหมายวิชาชีพเวชกรรม และกฎหมายสถานพยาบาล มีโทษทั้งหมอไทยและหมอนอกนายแพทย์ทะเลกรัศนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกรมสบส.กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าการเชิญชวนประชาชนให้เข้ารับคำปรึกษาจากแพทย์ต่างชาติ หรือเดินทางไปรับบริการศัลยกรรมเสริมความงามกับสถานพยาบาลต่างประเทศ โดยมีแพทย์หรือสถานพยาบาลในไทยเกี่ยวข้อง ในลักษณะมีเอเจนซี่ให้การสนับสนุน ทั้งการจัดกิจกรรมให้คำปรึกษา จัดโปรโมชั่นลดราคา เพื่อดึงดูดให้ประชาชนตัดสินใจเข้ารับบริการกับสถานพยาบาลต่างประเทศ หรือสถานพยาบาลของตนแต่การกระทำดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อประโยชน์ในการรักษาพยาบาลผู้ป่วย และเป็นการกระทำต่อแพทย์ด้วยกัน ไม่มีผู้ป่วยมาเกี่ยวข้อง จึงไม่ขัดต่อหลักกฎหมาย แต่หากเป็นการเปิดคอร์สให้คำปรึกษา วินิจฉัยโรคแก่ผู้ป่วย หรือประชาชนโดยแพทย์ต่างชาติ แม้แพทย์รายดังกล่าวจะมีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมในต่างประเทศ แต่หากไม่มีการยื่นเรื่องให้คณะกรรมการแพทยสภาอนุมัติ ให้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมในไทยก็จะถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ฐานเป็นหมอเถื่อน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และหากการให้คำปรึกษาจัดขึ้นในสถานที่ที่มิใช่สถานพยาบาลที่ได้รับอนุญาต จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ฐานเปิดคลินิกเถื่อน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งแพทย์หรือสถานพยาบาลที่มีส่วนรู้เห็นหรือได้รับผลประโยชน์จากการจัดกิจกรรม ก็จะถือว่าเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดด้วย แต่หากการให้คำปรึกษาโดยแพทย์ต่างชาตินั้นจัดขึ้นในสถานพยาบาล ผู้ดำเนินการสถานพยาบาลก็จะมีความผิดในฐานปล่อยปละละเลยให้บุคคลอื่นที่มิใช่ผู้ประกอบวิชาชีพทำการประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาล ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งปรับทั้ง ขออภัยค่ะ หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งจะมีการขยายผลตรวจสอบไปยังสื่อโฆษณาของสถานพยาบาลว่ามีการขออนุมัติโฆษณาหรือมีเนื้อหาที่เป็นเท็จโอ้อวดเกินความจริงหรือไม่ หากตรวจพบว่ามีการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด ก็จะมีการเอาผิดต่อไป ทั้งนี้หากประชาชนพบเห็นหรือทราบเบาะแสการกระทำผิดของแพทย์หรือสถานพยาบาลเอกชน สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมสบสหนึ่งสี่สองหก สำหรับข่าวต่อไปนะคะ กรมสบสร่วม ดี เอส ไอ ลงนามยกระดับความร่วมมือ กวาดล้างขบวนการรับจ้างอุ้มบุญ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพร่วมกรมสอบสวนคดีพิเศษ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือยกระดับการดำเนินงานในคดีอุ้มบุญ ซึ่งผ่านมติคณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษให้เป็นคดีพิเศษแล้วผนึกกำลังสองหน่วยงานกวาดล้างการรับจ้างอุ้มบุญที่ผิดกฎหมาย หยุดยั้งการก่ออาชญากรรมข้ามชาติ และนำตัวผู้กระทำผิดไม่ว่าชาวไทยหรือต่างชาติมาดำเนินการตามกฎหมายจนถึงที่สุด ณ อาคารกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกรมสบสกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ทะเลกัศนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสบสเปิดเผยว่า ขออภัยค่ะ และนายแพทย์ตยฤทธิ์เตมหิวงศ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ รวมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อการคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ นายแพทย์ทะเลกล่าวว่า การคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ และควบคุมการนำเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์มาใช้ในทางที่ผิด โดยมิเกรงกลัวกฎหมาย มีการพัฒนารูปแบบวิธีการทั้งในด้านกรรมวิธี มีการดำเนินการเป็นขบวนการ โดยนำเทคนิคสมัยใหม่มาประกอบการกระทำความผิด จนทำให้เกิดความยากในการนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ดังนั้นเพื่อป้องปรามและกวาดล้างการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ ซึ่งในบางครั้งผู้กระทำความผิดก็มิได้มีเพียงชาวไทย แต่มีชาวต่างชาติ หรือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติร่วมกระทำความผิดด้วย กรมสบสจึงร่วมกับกรมสอบสวนคดีพิเศษกระทรวงยุติธรรม ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อยกระดับความร่วมมือในการปฏิบัติงานของคดีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ อย่างเช่น การรับจ้างตั้งครรภ์แทน หรือเรียกติดปากกันว่าอุ้มบุญ ซึ่งทั้งสองหน่วยงานจะร่วมกันบูรณาการความร่วมมือในการสืบสวนคดีตรวจสอบข้อเท็จจริง และเข้าถึงข้อมูล ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายเป็นไปอย่างเข้มข้น เกิดการป้องปรามกวาดล้างการกระทำความผิดกฎหมาย ตัดตอนเส้นทางการเงิน และนำตัวผู้กระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือต่างชาติ มาดำเนินการตามกฎหมายได้อย่างถึงที่สุด ทั้งนี้หากพบการกระทำความผิดกฎหมาย อย่างรับจ้างตั้งครรภ์แทน โฆษณาเชิญชวนให้มีการอุ้มบุญ หรือซื้อขายไข่อสุจิ สามารถแจ้งข้อมูลได้ที่สายด่วนกรมสบสหนึ่งสี่สองหก เพื่อติดตามผู้กระทำผิดมาดำเนินการกฎหมายตามต่อไปค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือความเคลื่อนไหวของข่าวสารแวดวงสาธารณสุข แล้วพบกับรายการสบสคุยข่าวได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี สำหรับวันนี้ดิฉันมัชชิมาสกุลนาพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ